สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายยุงจะมาแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้สดจ้ะ วัตถุดิบยายยุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิลงไปจ้ะ ยายยุงก็ใช้กะทิกล่องจ้ะ หรือกะทิสำเร็จรูปอะจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะ พริกแกงยายยุงใช้เป็นพริกแกงเผ็ดจ้ะ ผัดกับกะทิเราให้หอมเลยจ้ะ เติมกะทิลงไปหน่อยนึงจ้ะ พริกแกงยายยุงหอมดีแล้วยายยุงก็จะใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ ไก่ยายยุงใช้เป็นอกไก่จ้ะ ไก่เริ่มสลดแล้วยายยุงก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยจ้ะ กะทิกล่องมันก็จะข้นหน่อยยายยุงก็จะเติมน้ำแทนหางกะทิไปหน่อยนึงอะจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะใส่เลือดลงไปเลยจ้ะ ยายยุงจะใส่เลือดด้วยวันนี้ แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มจืดไว้ลงไปจ้ะ หน่อไม้นี่ยายยุงต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะ จากนั้นก็รอให้เดือดจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันจ้ะ แกงยายยุงเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บจ้ะ หรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้จ้ะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ค่อยใส่ไปก่อนจ้ะ ก็ผงปรุงรสจ้ะ เดี๋ยวยุงจะชิมดูก่อนจ้ะ ความหวานได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวยุงขอเพิ่มน้ำปลาอีกหน่อยนึงจ้ะ เพราะมันยังไม่ค่อยเค็ม ชิมดูอีกรอบจ้ะ ปรุงไปชิมไปนี่ละจ้ะ แต่รสชาติของยายยุงได้แล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแดงซอยแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วจ้ะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า แกงไก่ใส่หน่อไม้สดจ้ะ สุดท้ายยายยุงก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้สดจ้ะขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า